และนี่คือ ห้า ข้อความแตกต่างระหว่างคันเบ็ดสปินนิ่งและคันเบ็ดเบส ท่านผู้ชมครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนะครับมาทำคลิปนี้ทำไมนะครับใครๆก็ดูออกอยู่แล้วนะครับแต่ความจริงแล้วทราบไหมครับว่า นักตกปลามือใหม่หลายๆคนนะครับก็ยังแยกไม่ออกนะครับว่าคันเบ็ดประเภทไหนนะครับเหมาะสำหรับรอก แบบไหนนะครับเออบางคนยังใช้คันสปินนิ่งนะครับเอาไปใส่รอกเบสหรือว่าซื้อคันรอกเบสเอาไปใส่รอกสปินนิ่งอยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมีคำตอบมาให้โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ทุกท่านเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาทำความรู้จัก ประเภทของรอกตกปลากันก่อนนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับรอกที่ใช้ตกปลาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรอกแบบนี้นะครับที่เราเห็นทั่วๆไปเลยนะครับ ทั้ง มือใหม่มือเก่าก็จะใช้กันนะครับแบบนี้นะครับรอกที่หมุนแล้วมันหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ารอกสปินนิ่ง นะครับ ส่วนรอกอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคนที่ใช้รอกประเภทนี้ก็จะมีประสบการณ์ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจะเป็นรอกทรงประมาณนี้นะครับเป็นรอกตัวเล็กๆนะครับรอกตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงคล้ายๆหยดน้ำนะครับจะเป็นทรงคล้ายๆหยดน้ำเวลาที่ติดอยู่บนคันเบ็ดแล้วนะครับลักษณะเขาจะคล้ายๆหยดน้ำนะครับรอกตัวนี้เขาจึงเรียกกันว่าเป็นรอกหยดน้ำหรือว่ารอกเบสนั่นเองครับ ทีนี้พอรู้จักรอกทั้งสองประเภทแล้วนะครับที่เราจะเลือกใช้นะครับทีนี้เราก็มาเลือกคันเบ็ดกันนะครับว่าคันไหนนะครับที่มีไว้สำหรับใช้กับรอกสปินนิ่งหรือคันไหนที่มีไว้สำหรับใช้กับรอกเบสนะครับคลิปนี้นะครับผมรวมไว้ห้าข้อความแตกต่างนะครับระหว่างคันเบ็ดของคันเบ็ดสปินนิ่งและคันเบ็ดเบสนะครับมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคันเบ็ดสปินนิ่งนะครับก็จะเหมาะกับการใช้กับรอกสปินนิ่งนะครับส่วนคันเบ็ดเบสนะครับก็จะเหมาะกับการใช้กับรอกเบสนะครับถ้าเราเป็นคนที่ตกปลาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำให้ใช้คันเบ็ดให้ตรงประเภทดีกว่านะครับเอ่อเราจะไม่ใช้คันเบ็ดเบสไปใช้รอกสปินหรือว่าใช้คันสปินมาใช้รอก เบสมันก็จะไม่เหมาะสมในการใช้งานกันเท่าไหร่นะครับ ข้อแตกต่างข้อที่สอง นะครับ คันเบ็ดเบสนะครับในส่วนของตรงมือจับตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นเดือยตรงนี้นะครับเป็นมีเป็นเดือยมีไว้ทำอะไรนะครับไอเดือยตรงนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับนักตกปลาก็จะใช้มือจับแล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยวไปบริเวณนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนคันเบ็ด spinning นะครับก็จะไม่มีเดือยนะครับบริเวณที่เป็นมือจับตรงนี้นะครับ เวลาที่ใช้งานนะครับก็สามารถจับรอกแล้วก็หมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้อแตกต่างข้อที่สาม บริเวณรูที่ร้อยสายตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไกด์ นะครับรูไกด์ รูไกด์ของคันเบ็ด bait นะครับจะหงายขึ้นนะครับจะหงายขึ้นนะครับเพราะการใช้งานของรอก bait นะครับจะใช้งานในลักษณะหงายขึ้นแบบนี้นะครับรอกอยู่ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นไกด์นะครับ ไกด์ของคันเบ็ด bait จะอยู่ด้านบนนะครับสายสายจะวิ่งเข้าวิ่งออกแบบนี้นะครับส่วนคันเบ็ด spinning นะครับไกด์นะครับรูไกด์จะคว่ำลงนะครับเพราะลักษณะการใช้งานของคันเบ็ดประเภทนี้นะครับรอก spinning จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเห็นไหม นะฮะรอก bait นะครับจะหงายขึ้นนะครับส่วนรอก spinning จะคว่ำลงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไกด์ก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับข้อแตกต่างข้อที่สี่รูไกด์ของคันเบ็ด bait นะครับจะมีจำนวนเยอะกว่านะครับทางนี้สังเกตนะครับอันนี้เป็นท่อนปลายของคันเบ็ด bait นะครับจะมีรูไกด์ที่ถี่มากเลยนะครับอย่างเช่นคันที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับคันรุ่นเดียวกันเลยนะครับก็ ตัวนี้คันเบ็ด bait นะครับมีรูไกด์ทั้งหมดสิบรูเลยนะครับก็เรียกว่าถี่มากนะครับ ส่วนคันที่เป็น spinning นะครับรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับก็รุ่นนี้นะครับคัน spinning ก็จะมีไกด์ทั้งหมดแค่แปดตัวเองนะครับนี่นะฮะ เห็นไหม และข้อแตกต่างข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับรูไกด์ของคันเบ็ด bait นะครับจะมีขนาดเล็กกว่ารูไกด์ของคัน spin มากเลยนะครับโดยเฉพาะไกด์ตัวแรกนะครับไกด์ตัวแรกนะครับที่ออกจากรอกมานะครับไกด์ตัวแรกของคันเบ็ด bait จะเล็กมากเลยนะครับแล้วก็รูไกด์ที่เหลือนะครับก็จะเป็นรูเล็กมากเลยนะครับตรงนี้ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการไล่เก็บสายเข้ารอกของรอก bait นะครับส่วนคันเบ็ด spinning นะครับสังเกตที่ไกด์ตัวแรกเลยนะครับไกด์จะใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ ไกด์จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็จำนวนไกด์ก็จะน้อยกว่านะครับไกด์ของคันเบ็ด spinning นะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าคัน bait นะครับทุกรูเลยนะครับไปจนสุดปลายคันเลยนะครับ นี่นะฮะ สาเหตุของคัน spinning ที่มีรูไกด์ตัวแรก มีขนาดใหญ่นะครับนั่นก็คือเวลาที่ รอก spinning เขา ทำงานนะครับมันก็จะหมุนตีวงแบบนี้นะครับหมุนตีวงเป็นวงกว้างนะครับทีนี้สายที่ถูกกอเก็บเข้ารอกนะครับมันก็จะตีเป็นวงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นรูไกด์ตัวแรกนะครับมันก็จะใหญ่เป็นพิเศษหน่อยนะครับสรุปนะครับข้อแตกต่างระหว่างคันเบ็ดตกปลาที่เป็นคันเบ็ด spinning กับคันเบ็ด bait หรือคันหยดน้ำนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคันเบ็ดสปินนะครับก็เหมาะกับรอกสปินนิ่งนะครับคันเบ็ด bait ก็เหมาะกับรอก bait ใช้ให้ถูกนะครับ อย่าใช้สลับกัน ข้อที่สองนะครับด้ามจับของคันเบ็ด bait จะมีเดือยอยู่ที่มือจับนะครับ ส่วนคันเบ็ดสปินจะไม่มีเดือยอยู่ที่มือจับนะครับ ข้อที่สามนะครับรูไกด์ของคันเบ็ด bait เวลาใช้งานจะหงายขึ้นนะครับ ส่วนคันเบ็ดสปินนิ่งนะครับเวลาใช้งานรูไกด์จะคว่ำลงนะครับ ข้อที่สี่นะครับรูไกด์ของคันเบ็ด bait จะมีจำนวนที่เยอะกว่ารูไกด์ของคันสปินนะครับ ข้อที่ห้านะครับรูไกด์ของคันเบ็ด bait นะครับจะมีขนาดเล็กกว่ารูไกด์ของคันเบ็ดสปินนิ่งนะครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้มือใหม่นะครับที่หัดตกปลาหรือว่าบางคนอาจจะซื้อคันเบ็ดไปฝากแฟน ก็ได้เลือกคันเบ็ดเอาไปใช้งานได้ตรงประเภท และก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แต่ถามว่าบางคนซื้อคันเบ็ดสปินนิ่งแต่ว่าไปใช้รอก bait หรือว่าซื้อคัน bait แต่ไปใช้รอกสปินนิ่งใช้ได้ไหมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าก็ใช้ได้นะก็ใช้ได้นะครับ ก็มีบางคนใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เคยเห็นนะครับ แต่ว่าการออกแบบลักษณะแล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับ อาจจะไม่เหมาะสมกันเท่าไหร่นะครับ ทางที่ดีนะครับ ก็ให้ลองเลือกซื้อคันเบ็ดให้ตรงกับประเภทของรอกของตัวเอง ก็จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ตกปลาได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ตกปลาที่อยู่ในคลิปนะครับ ทั้งในคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆนะครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนี้แล้วนะครับ และถ้าคุณสนใจเรื่องราวของการตกปลาหรืออุปกรณ์ตกปลาดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ เราก็จะมีคลิปดีๆ เรื่องราวของการตกปลาและอุปกรณ์ตกปลามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแน่นอนครับ